สวัสดีครับ เพื่อนชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกครั้งที่ไร่ภูหินจอมธาตุ วันที่ 16 มกราคม 2565 ผมพามาดูแปลงมันสำปะหลังแปลงที่ผมได้ให้คำมั่นกับเพื่อนๆว่าผมจะแจกสายพันธุ์มันสำปะหลัง ฟรี นะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ปลอดโรคเป็นสายพันธุ์ที่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ จะแจกให้กับเพื่อนๆวันนี้ นะครับ อายุได้ 10 เดือนเต็ม แต่มีบาง ผมเมื่อวานผมก็ได้มาขุดให้ดูว่าตรงไหนมันเป็นดินเหนียวเขาเรียกว่าพ่นดินเหนียวนะมันเหมาะสำหรับดินเหนียวไหมแล้วก็ มีบางท่านบอกว่า ถ้ามันสำปะหลังที่ต้นสูงๆเนี่ย มันไม่มีหัวหรอกนะครับผมก็เลยอยากมาพิสูจน์ ว่าถ้ามันต้นสูงจริงแล้วมันจะมีหัวไหมนะครับ ขอให้เพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตพิสูจน์เลยนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตตัดต้นก่อน ต้นนี้เลยนะครับต้นที่เราขุดเลยแล้วเราค่อยดูหัว นะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมจะวัดให้เพื่อนๆดู ว่ามันยาวเท่าไหร่ ขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตวัดจากยอดเลยนะครับ โอเคเกี่ยวไว้นะครับ วัดจากยอดมาเลย นะครับ มันสำปะหลังต้นนี้ มีความสูง ตรงนี้4 เมตรนะครับตรงนี้4 เมตร 10นะครับชัดเจนนะครับ4 เมตรกับอีก10 เซนติเมตร จากปลายมาถึง โคนต้นที่ผมตัดนะครับ หลายๆท่านบอกว่าถ้ามันสำปะหลังสูงๆแล้วเกิดบนที่แบบนี้นะครับปกคลุมแบบนี้ มันไม่มีหัวหรอก นะครับ ผมก็จะพามาพิสูจน์ นอกจากจะ พิสูจน์เรื่องความสูงของต้นมันสำปะหลังที่มีความสูงถึง 4 เมตร กับอีก10 เซนติเมตรดูความห่างระหว่างต้น ที่เพื่อนเกษตรกรผมจ้างเขามาปลูกนะ ขออนุญาตนะครับจากต้นถึงต้น57 เซนติเมตรนะครับ นี่คือสายพันธุ์ ที่ผม จะแจกให้กับเพื่อนๆนะครับขออนุญาตให้เพื่อนๆดูอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูนะครับว่า เพราะว่าบางที ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่มีสายพันธุ์นี้แล้วนะครับขออนุญาตดูอย่างชัดเจน ไม่ต้องมาขอรับสายพันธุ์นะครับเพราะเราจะแจกฟรีอยากแจกให้กับเพื่อนเกษตรกรคนที่เขาไม่มีจริงๆนะครับจะได้ เดินทางมารับถ้าเราที่บ้านเรามีแบบนี้ลักษณะนี้นะครับเพราะผมไม่รู้จักชื่อจริงๆ ก็ไม่ต้องมามันเสียเวลาท่านนะครับ ขอให้ดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่คนบ้านผมเรียกว่าอีซัมซะซึ่งก็สูงพอๆกัน นะครับ สูงพอๆกันแล้ว โดยทั่วไปแล้ว คนบ้านเรานะครับ ผมขออนุญาตวัดให้ดูเลยว่าเขาปลูกห่างเท่าไหร่53 เซนติเมตร ปลูกแบบ ใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วเรามาดูว่ามันมีหัวไหม ดูอีซัมซะก่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เขามีหัวรอบต้นเหมือนเดิม เขามีหัวรอบต้นเหมือนเดิมนะครับ ผมขออนุญาต พามาดูอีก สายพันธุ์หนึ่ง เพื่อนๆดูนะครับ เขายังมีหัวรอบต้นอยู่เหมือนเดิม นะครับทั้งสองต้นเลยนะครับเห็นไหมครับเห็นอย่างชัดเจน แล้วเดี๋ยวผมจะ วัดให้ดูว่าหัวเขาใหญ่แค่ไหน ผมไม่ได้เอาอะไรมาวัดนะครับผมเอา แขนผมนี่นะครับวัด เทียบเลยนะครับ เมื่อเทียบกับแขนของผมนะครับ อันนี้ก็ได้ครับ เมื่อเทียบกับแขนของผมเห็นไหมครับตัวนี้นะครับตัวใหญ่นี่ครับ นี่คือ หัวของเขานะ ผมเองก็แปลกใจว่า ในเมื่อเขาปลูกใกล้กันแบบนี้ทำไมมันยังเป็นหัวอีกนะครับมาดูฝั่งนี้ ผมจะเทียบให้ดูกับสายพันธุ์ของอีซัมซะ เมื่อเทียบกับแขนของผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สรุปว่ามันยังมีหัวอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น เมื่อเพื่อนๆนำไปปลูกผมอยากแนะนำให้ปลูกห่างมากกว่านี้แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็สงสัยไงบอกว่า มีคนทักผมบอกว่า เห็นพันธุ์มันของสำปะหลังของผมที่มันสูงเนี่ย แล้วมันจะไม่มีหัวอยากให้พิสูจน์ให้ดูหน่อยว่ามันมีหัวไหม ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับเราพิสูจน์แล้วว่ามันมีหัว และที่สำคัญตรงนี้นะครับ ท่านดูนะครับ ตรงนี้จะมันสำปะหลังจะล้มนะครับ ซึ่งล้มไม่เยอะ เพราะว่าน้ำมันพัดมาทางนี้นะครับ แล้วต้นมันก็เลยล้ม แล้วต้นก็เลยสูง 4 เมตรกว่าอย่างที่ท่านเห็น สรุปก็คือมันมีหัว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินรอบไร่มันสำปะหลังดูว่า พันธุ์มันสำปะหลังที่จะแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆนี้จะเพียงพอไหม เชิญครับ นี่คือ มันสำปะหลังที่เราจะทำการแจกเพื่อนๆนะครับ เห็นนะครับ ความสูงสูงมาก หวังว่าเพื่อนๆคงจะพอนะครับ แต่ว่าผมจะพาเพื่อนๆเดินไปจนสุดเลยนะครับ จนสุดไร่ของเราเลย ว่ามันจะเพียงพอไหม เพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็กลัวว่าสิได้นำหมู่บ่น้อบัดนี้ว่ามาแล้วย่านบ่ได้พันธุ์นี้ผมคิดว่าน่าจะพอ เพราะมันเป็นสายพันธุ์ที่สูงมาก อยากให้เพื่อนๆเข้ามารับ สายพันธุ์ที่ปลอดโรคจากไร่ภูหินจอมธาตุแบ่งปันให้กับเพื่อนๆฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาไม่ได้จริงๆนะครับ สั่งมาขออย่าให้เกินคนละ2กล่องนะผมได้สอบถามกับเคอรี่แล้วนะครับ ว่าเขาไม่รับเก็บเงินปลายทางนะค่ากล่องก็อยู่ที่25 บาท แล้วก็ค่าส่งนอกพื้นที่เขตอีสาน145 บาท แล้วก็ผมขอค่าแรงงานที่ผมจะจ้างคนมาตัด แล้วก็ไปส่งให้ท่านอีก30 บาท รวมกล่องละ200 บาท แต่ขอร้องเพื่อนๆไม่ต้องสั่งเกินคนละ2กล่องสำหรับคนที่มาไม่ได้ เราเพียงแต่ต้องการที่จะส่งไปให้ท่านแค่ทำพันธุ์เฉยๆนะคะแค่ทำพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ที่ดีนะครับ เฉยๆ ค่าสายพันธุ์เราไม่มี ผมก็ไม่ได้อะไรนอกจากความจริงใจที่มอบให้กับเพื่อนๆเกษตรกรเท่านั้น มีสิ่งดีๆก็อยากหยิบยื่นให้ ขณะที่ใจจริงแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาเองนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็มีภาระเยอะเหมือนกัน ผมเป็นเกษตรกรที่ทำทั้งมันสำปะหลังและก็ไร่อ้อย ช่วงนี้โรงงานอ้อยเปิดนะครับ พอโรงงานอ้อยเปิด ผมก็ต้องพาคนงานไปตัดอ้อย เพื่อส่งโรงงาน ผมจึงไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะถ้าใจจริงก็อยากให้เพื่อนๆมารับ แต่ถ้ามันจะมาไม่ได้จริง ๆ นะครับ อยากได้สัก2กล่องก็ยินดีที่จะ ให้คนงานเขาจ้างคนงานเขามาตัดแล้วก็ส่งไปให้ ขออนุญาตพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะพอไหมบางคนกลัวว่าจะไม่พอ ผมได้ขอร้อง พี่น้องเกษตรกร นะครับ ในขณะนี้นะกล้องอยู่ในระดับสายตาของผมนะครับ นู่นความสูงของต้นมันสำปะหลัง เราเดินมาไกลพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินจนไป สุด ไร่มันสำปะหลังของเราแล้วก็มีไร่ของเพื่อนเกษตรกรที่เขาอยู่ข้างๆ ที่อยู่ติดกันนะครับ ดูว่า ผมจึงไม่ได้แปลกใจเลยว่ามันสำปะหลังแปลงนี้ทำไม ผมจ้างคนในท้องถิ่นมาปลูกให้นะครับจ้างคนแถวนี้มาเพราะว่า ดินแปลงนี้ ไม่ใช่ที่ดินของผมแต่เป็นที่ดินที่ผมเช่าเพื่อทำการขยายพันธุ์ คือเทคนิคของแต่ละไร่จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นไร่ของผมนะครับไร่ภูหินจอมธาตุของเรา เวลาได้พันธุ์มันสำปะหลังมานี่ เราจะไม่เอาเข้าไปในไร่นะครับ ก็คือ เราจะต้องมาเช่าที่ดินที่อื่นปลูกก่อนให้มั่นใจว่า สายพันธุ์นั้นมันไม่เกิดโรค ไม่มีโรคปลอดโรคจริงๆนะปีต่อไปเราค่อยจะเอาเข้าไปในบริเวณไร่ของเราไม่งั้นจะมีการ ระบาดที่เกิดจากโรคมันสำปะหลังนี่ปลูกให้จนก็จนนะฮะ ปลูกให้รวยก็รวย ครับแปลงไหนก็ตามที่มีโรคระบาดนะอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่มีโรคระบาดอยู่นะครับ เลิกปลูกชั่วคราวสักปี2ปีมันไม่ได้ทำให้เราจนลงนะครับถ้าเลิกปลูกมันสำปะหลัง ถึงแม้เราจะเอาพันธุ์ใหม่ไปก็ตามพันธุ์ที่เขาไม่เกิดโรคไปปลูกในไร่ของเรา ถ้าเคยมีการระบาดแล้วมันก็จะระบาดอีกนะครับเพราะมันมีต้นมันสำปะหลังเป็นพาหะเป็นตัวที่มันอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นหยุดปลูกไปสักปีไม่ทำให้เราจน ยังเป็นผลดีกับเพื่อนๆเกษตรกรคนรายอื่นๆด้วยนะครับว่าเรามีความรับผิดชอบกับสังคม รับผิดชอบต่อเศรษฐกิจของประเทศชาติเรานะครับแล้วตอนนี้ กับผมได้เดินมาสุดไร่แล้วนะครับ สุดไร่ของผมเดี๋ยว ขออนุญาตพาเดินข้ามมาไร่ของเพื่อนบ้าน นะครับให้ดูชัดๆนะครับ นี่คือความแตกต่าง ของไร่ของเพื่อนบ้านกับไร่ของเราด้านขวามือ นะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับเป็นไร่ที่ผมมาเช่าปลูกส่วนด้านนี้เป็นไร่ของเพื่อนเกษตรกร ทั้งที่เป็นที่ดิน ที่อยู่ติดกันนะครับแต่ความแตกต่างในการปลูกมันสำปะหลังจะต่างกัน เห็นนะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นความแตกต่างนะครับ แล้วพอมาผมมาเห็นต้นมันสำปะหลังฝั่งนี้นะครับ ฝั่งของเพื่อนเกษตรกรนะครับ ผมจึงไม่แปลกใจว่าเวลาที่เราไปจ้างเขามาปลูกอะ ทำไมเขาปลูกให้ผมแค่ 50 เซนติเมตร เพราะวันที่ผมให้เขามาปลูกเนี่ยผมไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเคยปลูกแบบนี้ คนในชุมชนเขาเคยปลูกแบบนี้นะครับ เขาไม่เคยปลูก 85 เซนหรือว่า 95 เซนแบบที่ไร่ของผมปลูกกันนะครับ สำหรับเพื่อนบางคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นโพนนะ นี่ นี่คือโพนนะครับ บางคนไม่รู้จักคำว่าโพนในภาษาอีสานนะครับ คือลักษณะอยู่ๆนะเนี่ยเป็นดินราบๆอย่างนี้อยู่ๆก็จะมีดินตรงนี้นะขึ้นมาเป็นกองอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นดินเหนียว เสร็จแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่ข้างบนเนี่ยคนอีสานเรียกว่าโพนนะครับ ทางโน้นก็โพนหนึ่ง ทางโน้นก็มีโพนหนึ่งเห็นไหมครับ ตอนที่ผมมาเช่าที่ดินแปลงนี้เพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์มันสำปะหลัง ผมต้องรื้อถอนโพนออกถึงเจ็ดโพน อันนี้ก็โพนหนึ่งครับ โพนหนึ่ง โน่นก็มีนะครับ เจ็ดโพนเนี่ยเขาเอาค่ารื้อถอนอยู่ที่ไร่ละ 3,000 บาท แต่เราก็ต้องทำเพราะว่าก่อนที่เราจะนำสายพันธุ์ต่างๆ เข้าไปในไร่ของเราต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันไม่เกิดโรค เพราะว่าเงินเท่าไหร่ที่ลงทุนไปเนี่ย ถ้ามันเกิดโรคระบาดในไร่ของเราทุกอย่างจบเลยนะครับ ต้องหยุดปลูกไปปี 2 ปีเลยนะครับ เป็นค่าสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นจำนวนมากซึ่งเราประเมินไม่ได้หรอก โดยเฉพาะคนที่มีเป็นเกษตรกรนะขณะนี้เนี่ยผมเดินอยู่ใกล้ๆกับเขตแดนนะครับ เดี๋ยวผมมาที่เขตแดนเห็นไหมครับ ความแตกต่างระหว่างมันสำปะหลังสองแปลง ทั้งที่ปลูกด้วยกันนะที่ดินใกล้ชิดติดกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ แตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นมันสำปะหลังนี่ บางคนอาจคิดว่าปลูกลงดินไปแล้วก็แล้ว จริงๆแล้วมันเป็นศิลปะนะครับ มันเป็นศิลปะ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วจะจบ มันมีอีกหลายอย่างมากมายที่จะทำให้เราจนด้วยมันสำปะหลังหรือรวยด้วยมันสำปะหลังได้นะครับ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ